สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจพี่กัลแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ โอเคค่ะ มาเรื่องของความรู้วิธีการดูแลช่องปากและฟันให้กับลูกน้อยตั้งแต่ฟันยังไม่ขึ้นจนถึงฟันขึ้นเราเริ่มกันที่ฟันยังไม่ขึ้น ฟันยังไม่ขึ้นทำไมจะต้องดูแลคะพี่กัลและดูแลยังไงนะคะ จริงๆแล้วการที่เราดูแลตั้งแต่ฟันยังไม่ขึ้นสำคัญมากค่ะ จะทำให้ลูกน้อยของเราเนี่ยไม่กังวลนะคะ ไม่กลัวนะคะ เกี่ยวกับการทำความสะอาดช่องปากหรือการแปรงฟันในอนาคต ก็คือเป็นการสร้างความคุ้นเคยในการแปรงฟันให้กับลูก แต่ก็ยังทำเพื่อสุขภาพช่องปากที่ดีของลูกค่ะ นะคะ อย่างเช่นในเด็กที่กินนม เด็กก็จะมีฝ้าขาว ถ้าเราปล่อยให้ฝ้าขาวหนานะคะ เด็กอาจจะมีการติดเชื้อราได้ในช่องปากด้วย วิธีการทำความสะอาดนะคะ กรณีฟันยังไม่ขึ้น คุณแม่อาจใช้เป็นผ้าอ้อมสะอาด ไม้ผ้าก๊อซนะคะชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ ถ้าเป็นผ้าอ้อมคือคุณแม่ใช้พันนิ้วอย่างนี้นะคะ ชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วหรือน้ำต้มสุกสะอาดเนาะ แล้วก็เช็ดเข้าไปในช่องปากลูก กระพุ้งแก้ม ลิ้น เหงือก เช็ดไปเลยนะคะ วันละ2รอบค่ะ เช้าเย็นนะคะ คำแนะนำเพิ่มเติม ห้ามใช้ฉี่เช็ดลิ้นให้ลูก ห้ามใช้ยาคูเช็ดลิ้นให้ลูก บางคนแบบว่าลูกเป็นฝ้าหนาพี่แกนหนูโบราณบอกว่าให้ใช้ฉี่เช็ดได้ไหม ไม่ได้เด็ดขาดนะคะ ต่อไปค่ะ กรณีฟันขึ้นแล้วต้องทำยังไง เด็กส่วนใหญ่ฟันซี่แรกจะขึ้นประมาณ 4 เดือนถึง 7 เดือนนะคะ โดยประมาณช้าสุดนะคะ ก็คือได้ถึงขวบครึ่ง เมื่อลูกฟันจะขึ้นลูกก็จะมีอาการนะคะ น้ำลายไหลเยอะชอบเอามือเข้าปากงอแงตื่นบ่อยนะคะ มีไข้ต่ำๆร่วมด้วยนะคะ สังเกตเห็นว่าเหงือกมีสีซีดๆตรงบริเวณฟันจะขึ้นนะคะ จับดูก็จะมีแบบนุ่นๆแข็งๆ อันนี้คืออาการแบบฟันจะขึ้นโดยทั่วไปของลูกนะคะ วิธีบรรเทาเนาะ เดี๋ยวบอกไว้นิดนึง เดี๋ยวเผื่อใครกำลังมีอาการนะคะ ก็ใช้ยางกัดแช่เย็นนะคะ แล้วก็เอามาให้ลูกกัดนะคะ หรือว่าคุณแม่นวดเหงือกให้กับลูกนะคะ ถ้ามีไข้หรือว่าปวดมาก กินยาลดไข้ บางคนมีอักเสบนะคะ ถ้ามีอักเสบเนี่ยต้องไปหาหมอนะคะ ทีนี้จะดูแลยังไงครับ การฟันขึ้นแล้วก็ขอแบ่งเป็น2แบบนะคะ ฟันเพิ่งขึ้นพ้นเหงือกแต่ไม่เกินครึ่งซี่ ต้องดูแลยังไงนะคะ แน่นอนพอฟันขึ้นแล้วเราก็ต้องทำสะอาดช่องปากนะคะ และฟันด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ 1,000 ppm นะคะ ตัวนี้นะคะ โดยนะคะอาจจะบีบด้วยใส่นะคะ แปรงซิลิโคนค่ะถ้าฟันขึ้นครึ่งซีกนะคะ เราสามารถใช้ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่กันจะแชร์ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเผื่อแม่ที่ไม่เคยมีประสบการณ์นะคะ มีลูกก็อาจจะไม่รู้จักนะคะ แปรง อันนี้นะคะ แปรงสีฟันซิลิโคนแบบนี้นะคะ สวมนิ้วเข้าไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้สวมนิ้วเข้าไปแล้วก็แปรงให้กับลูกได้เลยนะคะ โดยการป้ายยาสีฟันลงไปบนแปรงนะคะ มีคนถามว่าพี่กันแล้วน้องบ้วนปากไม่เป็นแล้วน้องจะกลืนยาสีฟันได้ไหม อันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญที่เราถึงต้องเลือกยาสีฟันที่ปลอดภัยสำหรับเด็ก เราใส่ยาสีฟันในปริมาณน้อยๆ แค่แบบพอเปียกปลายแปรงใช่ไหมคะ แล้วเราก็แปรง แล้วเราก็คอยเช็ดออก มือหนึ่งแปรงใช่ไหมคะ มือหนึ่งถือผ้าค่ะ มือหนึ่งแปรงเค่อยๆเช็ดออกแบบนี้นะคะก็จะทำให้แบบว่าลูกอาจจะไม่กลืนหรือกลืนได้ปริมาณน้อยแต่ถ้ากลืนแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะเราเลือกยาสีฟันที่ปลอดภัยนั่นเองค่ะแปรงวันละ2ครั้งนะคะเช้าเย็นนะคะกรณีฟันลูกเพิ่งขึ้นคุณแม่หลายท่านก็คือแปรงให้ลูกแล้วพี่กันมีเลือดออกเกิดขึ้นได้ลูกไม่เจ็บไม่เป็นไรนะคะก็ให้แปรงต่อไปค่ะสำหรับกรณีเด็กร้องถ้าเด็กร้องไม่ยอมทำไงคะพี่กันหนูเลิกแปรงได้ไหมคะหนูสงสารลูกมากเลยจะบอกว่าไม่ได้ค่ะคุณแม่ต้องแปรงยังไงก็ต้องแปรงเพื่อให้เขาคุ้นชินไปเรื่อยๆเพราะว่าการดูแลช่องปากและก็ดูแลฟันที่สำคัญมากๆที่สุดนะคะก็คือเรื่องของการแปรงฟันนี่เองนะคะต่อไปค่ะฟันขึ้นเกินครึ่งซีกแล้วดูแลยังไงให้เราเลือกใช้แปรงสีฟันไนลอนกับแปรงสีฟันธรรมดานี้เนาะสำหรับเด็กนะมันก็จะต้องขนนุ่มหน้าตัดตรงนะคะปลายขนแปรงกลมมนนะคะแล้วก็มีขนาดเล็กเหมาะกับปากลูกก็จะสังเกตว่าแปรงสีฟันก็จะมีบ่งบอกอายุนะคะว่าไซส์นี้เด็กอายุเท่าไหร่ไซส์นี้เด็กอายุเท่าไหร่นะคะด้ามแปรงต้องจับถนัดมือนะคะที่ร่วมกับการใช้ยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ 1,000 ppm ตัวนี้อีกเช่นเดิมนะคะเช่นกันเลยนะคะใช้ได้ปลอดภัยนะคะโดยวิธีการคือเราจะแตะปลายขนแปรงให้พอเปียกนะคะและคอยเช็ดยาสีฟันเมื่อแปรงมือหนึ่งแปรงใช่ไหมคะมือหนึ่งเช็ดมือหนึ่งแปรงมือหนึ่งเช็ดนะคะช่วงแรกที่แบบลูกดิ้นดิ้นอาจจะต้องให้คนอื่นมาช่วยจับตัวลูกล็อกไว้นิดนึงกรณีลูกดิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ล็อกไว้นะคะทีนี้นอกจากที่พี่กันบอกไปแล้วก็ยังมีข้อปฏิบัติอื่นๆด้วยนะคะที่จำเป็นจะต้องปฏิบัติเลยนะคะพี่กันบอกให้นะคะข้อแรกนะคะเมื่อลูกของเราอายุประมาณ 5-6 เดือนหรือประมาณว่านั่งพอได้ให้ฝึกลูกดื่มน้ำจากแก้วหรือหลอดดูดนะคะเพื่ออะไรเพื่อฝึกดื่มน้ำจากแก้วเพื่อยากดนมด้วยแล้วก็เพื่อบ้วนปากเป็น นะคะพอแบบดื่มน้ำจากแก้วได้ก็สอนบ้วนปากตามมานะคะเราก็จะได้เลิกกังวลว่าลูกจะกลืนยาสีฟันเนาะเมื่อลูกอายุ1ขวบนะคะเป็นวัยที่ต้องกินอาหารครบ3มื้อนะคะเราจำเป็นจะต้องเลิกมื้อดึกได้แล้วนะคะในเด็ก1ขวบนะคะคือพี่กันแนะนำว่าต้องเริ่มฝึกเลิกมื้อดึกเนี่ยประมาณ4เดือนเริ่มนะคะแล้ว9เดือนลูกควรจะเลิกได้แล้ว1ขวบเนี่ยควรจะเลิกได้เด็ดขาดแล้วนะคะเพื่อป้องกันฟันผุไม่ว่าจะเป็นนมแม่นมผงนะคะดูดเต้าดูดขวดฟันผุได้นะคะเราต้องเลิกมื้อดึกให้ได้นะคะ3ค่ะฝึกให้ลูกกินอาหารครบทุก5หมู่และหลากหลายค่ะและที่สำคัญไม่ให้ลูกกินน้ำตาลหรือไม่เติมน้ำตาลในอาหารเครื่องดื่มนมของลูกน้อยนะคะ กินหวานมากก็จะฟันผุเร็วนะคะยิ่งถ้าเด็กไม่ให้ความร่วมมือในการแปรงฟันด้วยนะคะข้อต่อไปค่ะพาลูกไปหาหมอฟันนะคะเมื่อไหร่นะคะเมื่อฟันซี่แรกขึ้นอย่างช้าสุดไม่เกิน1ขวบค่ะถ้าใครฟันยังไม่ขึ้นอันนี้ก็ต้องไปหาทันตแพทย์นะคะเพื่ออะไรก็ไปประเมินว่ามีสาเหตุเหงือกหนาอะไรไหมหรือว่าดูแนวโน้มว่าจะขึ้นหรือยังไปคุณหมอช่วยดูนะคะและการที่แบบฟันขึ้นแล้วต้องไปหาหมอฟันเพื่ออะไรก็เพื่อป้องหาแนวทางป้องกันฟันผุนะคะที่เหมาะสมนะคะหรือคุณหมอก็จะพิจารณานะคะเคลือบฟลูออไรด์นะคะหรือจ่ายฟลูออไรด์เม็ดนะคะก็คุณหมอจะเป็นคนพิจารณานั่นเองนะคะดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องพาไปหาหมอฟันเมื่อลูกฟันขึ้นแล้วนะคะการดูแลต่อไป ข้อควรปฏิบัตินะคะ หลังแปรงฟันเนี่ยแนะนำว่าให้งดน้ำงดอาหารประมาณ 30 นาทีเนาะด้วยความที่ยาสีฟันเนาะมีฟลูออไรด์เนาะฟลูออไรด์ก็ต้องเคลือบช่องปากไว้ ถ้าเราแปรงเสร็จแล้วเราไปกินก็หมดประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะนี่เป็นความรู้ที่จะนำมาฝากนะคะสำหรับยาสีฟันก็อตมามินะคะ ที่สนับสนุนการไลฟ์ในวันนี้เป็นยาสีฟันนะคะสำหรับฟันซี่แรกของลูกนะคะ ปลอดภัยเลยนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่อายุ 4 เดือน 3 เดือนเมื่อไหร่ก็ได้ที่ฟันซี่แรกขึ้นนะคะ ที่สำคัญค่ะเป็นยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ 1,000 ppm ซึ่งเป็นฟลูออไรด์ขนาดที่ทันตแพทย์แนะนำให้ใช้และเป็นค่าฟลูออไรด์ปริมาณฟลูออไรด์ที่สามารถป้องกันฟันผุได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด กลืนได้ด้วยนะคะ ใช้ซอร์บิทอลนะคะ เป็นสารให้ความหวานตามธรรมชาติในที่สำคัญของอันนี้นะคะเขาจะมีกลิ่นและรสเป็นเลมอนช่วยในการที่เชิญชวนลูกในการแปรงฟันนะคะ มีวิตามิน B5 นะคะ มีน้ำคาโมไมล์นะคะออร์แกนิกจะช่วยลดการระคายเคืองในช่องปากค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือปราศจากสารเคมีอันตรายนะคะ ที่เราควรจะต้องหลีกเลี่ยงในการใช้ผลิตภัณฑ์กับลูกน้อย ไม่ว่าจะเป็น SLS นะคะกลูเตนเด็กแพ้แป้งสาลีนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ไม่มีพาราเบนนะคะ ไม่มีสารขัดฟัน ไม่มีน้ำตาลค่ะ อันนี้คือสารที่ไม่ปราศจากในตัวของก็อตมามิตัวนี้ ดังนั้นคุณแม่มั่นใจปลอดภัยแน่นอนค่ะ แนะนำนะคะ คุณแม่ไปสั่งซื้อสอบถามกันได้ที่นะคะ เพจนี้เลยนะคะก็อตมามิสกินแคร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจพี่กัลกดติดตามเพจของก็อตมามินะคะ วันนี้พี่กัลต้องขอบคุณนะคะก็อตมามิมากๆค่ะ สนับสนุนการไลฟ์แล้วก็นำยาสีฟันดีๆนะคะ คุณภาพดีๆ มีคุณสมบัติที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ตรงกับคุณสมบัติที่คุณหมอทันตแพทย์แนะนำนะคะนี่พี่กัลนะคะ กับก็อตมามิต้องขอบคุณคุณแม่ แล้วก็ลูกเพจทั้งทาง YouTube นะคะ ทั้งทางเพจนะคะ ที่เข้ามาฟังกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่กัลค่ะวันนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ